ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติก็ยังตามงานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าต่ออยู่นะครับท่านผู้ชม ที่มองเห็นไกลๆสองท่านสองคนที่กำลังเดินชี้ไม้ชี้มือถือกระดาษอยู่นั่นก็คือท่านดอกเตอรจักรพงศ์นะครับ จักรพงศ์ ชัยยบุตรนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นวิศวกรนะเห็น ชี้ไม้ชี้มือจุดที่จะลงเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมระยะห่างของเสาของอะไรนะครับตรง ที่ท่านยืนอยู่นั่นนะครับที่จะเป็นตัวสะพานที่จะทอดไปฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเมื่อกี้บ่าวสมบัติได้คุยกับทางท่านดอกเตอรจักรพงศ์แล้วนะครับว่า เสาในลำน้ำโขงนั้นมันมีห้าต้นนะครับห้าต้นนี้ ก็เลยบ่าวสมบัติก็เป็นคนที่สงสัยเลยว่าห้าต้นนี้จะตอกเสาเข็มเท่าไหร่ยังไง ท่านก็เอา รายการเอกสารจากมือถือของท่านมาให้บ่าวสมบัติได้ดูว่า ในลำน้ำโขงนี้ต้องตอกเสาเข็มเสาหนึ่งเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบต้นเลยครับท่านผู้ชมไม่รู้จะตอกยังไงผมตอกให้ลึกลึกลึกเข้าไปนะครับท่านผู้ชม ข้างหน้านี้ข้างหน้าต่อข้างหน้าก็คงจะสิบเสานะครับ แล้วก็ตอกยาวลงไปลงไปเรื่อยๆนะครับทั้งทั้งหมดก็จะ ได้เจ็ดสิบต้นพอดีครับท่านผู้ชมบอกว่าดินตรงนี้มันเป็นดินไม่ค่อยมีหินก็เลยต้องตอกยาวนะครับท่านผู้ชมเรานำน้ำโขงสะพานแห่งที่ห้าเรานี้นะครับท่านผู้ชม ตอกลึกจริงๆนะครับ ตอกเจ็ดสิบต้นเลยครับท่านผู้ชมเสาหนึ่งนะตอกเจ็ดสิบต้นเลย แต่ว่าเสาบนพื้นดินนี้ท่านดอกเตอรจักรพงศ์บอกว่าตอกต้นละสิบ สิบเสาเองนะครับสิบเสาก็คงจะ เสาละแท่งนะครับแท่งความยาวของของเสาก็คงจะประมาณไม่เกินเสาหนึ่งต้นนะครับท่านผู้ชมข้างหน้ามันก็สิบต้นเลยต้นละต้นละสิบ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 เสาเข็มนะครับท่านผู้ชม คงจะใช่อยู่นะบ่าวสมบัติก็คำนวณอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม มองจากฝั่งเราแล้วนะครับก็ต้องมองจากฝั่งลาวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าดอกเตอรจักรพงศ์บอกว่าจะตอกมาจากฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชม เสาเข็มนี้จะตอกมาจากประเทศลาวนะครับฝั่งลาวก็กำลัง เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่มองเห็นไกลๆนะครับกำลังเทสดินอยู่นะครับท่านผู้ชมที่เป็นเสาสูงๆโน้นนะครับ แต่ว่าถ้ามองงี้มันก็ไม่เห็นหรอกแต่ว่ามองในตาเปล่าถ้าไปยืนอยู่ริมฝั่งโขงก็จะเห็นนะครับเสา เขากำลังตอกเทสดินเทสหินกันอยู่นะครับพอเสร็จเทสดินเทสหินกันเสร็จก็คงจะลงเสาเข็มนะครับพี่น้องครับ เราก็คนดูเราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเขาก็คงทำงานไปตามสเต็ปของเขานะครับ บ้านเรา ก็ ฝั่งบ้านเรานี้ก็ก็ ทางอีกฝั่งหนึ่งของบ้านเรานี้กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับท่านผู้ชมกำลังเก็บเศษไม้เศษอะไรอยู่นะครับท่าน มองเห็นแมคโครทำงานอยู่ไกลๆนู้นนะครับท่านผู้ชมก็ กำลัง ขนดินขนเศษไม้เศษอะไรออกจากพื้นที่อยู่นะครับเพราะว่าท่านดอกเตอรจักรพงศ์บอกว่าจะเอาเสาเอาอะไรเสาปูนเสาอะไรเนี่ยนะครับเสาเข็มนะมาลงมาตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนท่านว่าอย่างนี้นะครับ ยังมีเศษไม้กองหินเต็มไปหมดอยู่นะครับท่านผู้ชมยังขนออกไม่หมดนะครับ พื้นที่ที่จะ ลงของสัมภาระอะไรต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะครับตรงนี้จะเอามาของมาวาง ไว้ตรงนี้นะครับก็คงเป็นแคมป์อีกแคมป์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ของสัมภาระแล้วก็ที่พักคนงานต่อมีอะไรอยู่อยู่ตรงนี้หมดนะครับ ท่านผู้ชม งานเขาก็คงเป็นไปตาม step ของเขาทำสะพานเสร็จก็คงอ่า โน่นนะครับทำสะพานเสร็จแล้วก็ค่อยทำอ่า ลานอเนกประสงค์ใต้สะพานนะครับท่านผู้ชม พอทำสะพานเสร็จแล้วก็ทำ ลานอเนกประสงค์ต่อพอลานอเนกประสงค์ จบก็จบเลยนะครับท่านผู้ชม จะเป็นอย่าง บ่าวสมบัติพูดเอาไว้หรือเปล่าก็คอยติดตามชมนะครับท่านผู้ชม ฝั่งลาวครับท่านผู้ชม แม่น้ำโขงก็มี เยอะอยู่นะช่วงนี้นะแต่ปกติน้ำโขงมาเยอะป่านนี้แต่ว่า เหตุไฉนถึงมีน้ำโขงเยอะอย่างนี้นะครับแต่ก็ดีนะครับ คงก็ดีเพราะว่าบางส่วนก็จะต้องใช้แพใช้อะไรนะครับถ้าน้ำน้อยก็ข้ามไปข้ามมาก็คงจะลำบากเรือเดินยากนะครับ อันนี้น้ำพอดีเลยนะครับระดับน้ำพอดีนะครับ บ่าวสมบัติมองด้วยตาเปล่ารถแมคโครแมคเคอร์อะไรเขากำลังขนหินขนอะไรมาทำ เป็น ตอหม้อนะครับท่านผู้ชมริมฝั่งโขงฝั่งโน้นนะครับท่านผู้ชม กำลังขนเศษไม้กันอยู่ครับรถแมคโครกับรถบรรทุกคันนี้อยู่ฝั่งเราฝั่งประเทศเราเรา ไทยเรานะครับ กำลังปรับแต่งสถานที่นะครับ บ่าวสมบัติเอาความคืบหน้างานก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้ามาฝากท่านผู้ชม นะครับก่อนที่จะลงเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมครับ งานเขาก็ไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเราก็เขาก็คงจะทำไปตาม ตารางเวลาของเขานะครับท่านผู้ชมเราก็มีหน้าที่ดูอย่างเดียวว่างานเขาไปถึงไหนยังไงนะครับ กำลังขนเศษไม้เศษหินกองพะเนินเทินทึกอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นรถไปเอาไปทิ้งไหนไม่รู้นะ เยอะเหลือเกินเป็นเศษต้นไม้เศษหินเศษหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม พื้นที่กว้างใหญ่นะครับพอทำเสร็จลานตรงนี้น่าจะกว้างประมาณสี่ร้อยเมตรยาวก็สี่ร้อยเมตรก็ลองคูณกันเข้าไปครับจะมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ท่านผู้ชมเนาะบ่าวสมบัติจะดูพาท่านผู้ชมดูบนพื้นที่บริเวณที่เขา เตรียมพร้อมที่จะทำการ เป็นลานอเนกประสงค์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมถ้าไม่ได้ซูมนะทำภาพธรรมดานะกว้างมากๆเลยถ้าซูมก็ดูแล้วมันก็แคบแต่พอเอาภาพธรรมดาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันโอ้สุดลูกหูลูกตาเลยครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ที่ปรับแต่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็มีบางส่วนที่ยังมีเศษไม้เศษอะไรอยู่ก็ต้องขนออกนะครับพี่น้อง อีกไม่ช้าไม่นานก็คงจะเห็นภาพลงเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมบ่าวสมบัติก็รอเมื่อไหร่เนาะจะลงเสาเข็มให้บ่าวสมบัติได้ดูสักทีนะครับบ่าวสมบัติก็รอ วันลงเสาเข็มนะครับพี่น้อง เพื่อจะได้ถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ลงวันลงเสาเข็ม ลงเสาเข็มก็คงไม่มีพิธีรีตองอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมโน่นจะมีพิธีรีตองก็คง วันหล่อนะครับวันหล่อก็ต้องเชิญเจ้าเมืองทั้งสองเมืองมาทำพิธีกันนะครับพี่น้องครับ ครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้ก่อนครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ